เจ้าอะ ส้มดมกินเอา เห็นไหม สุดยอดสุดยอดใส่จานใส่จานจานอยู่ไหนจาน ใส่จานไปเลย เดี๋ยวแต่เข่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย มา พี่น้อง เลิศสแมนแตน เลิศสแมนแตน แล้วเห็นบ่ นี่ ทอดไข่ข่อยทอดไข่ชีพี่น้องมามามากินมานี่รอข้าวสุกจักหน่อยก่อน รอข้าวสุกจักหน่อย เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว จัดโต๊ะจัดโต๊ะกินข้าวพี่น้องอันนี้ ถาไปเช็ดมือ ไปเช็ดมือไว้นี่ แล้วก็ เอาจานนี้ไว้นี่ จานนี้ไว้นี่ จานนี้ไว้นี่ พี่น้องเอ้ย กระดาษทิชชู่ของใส่ อันนี้สิอวยกล้อง สิอวยกล้องแล้วพี่น้อง ตอดกับเขานี้พวกเจ้าสิโอ้ยข่อยสมัยนิสัยบดีตอดกับเขานี้พวกเจ้าตัวนี้ ตัวเป็นตานาย อวยกล้องแล้วอ่ะ สิกินข้าวแล้วบาดนี้ โอเคพอกันไม่คลิปหน้าอวยกล้องให้แล้วก็สิเปิดหนีอาดลาดได้ปะนี่พอกันไม่คลิปหน้าพอคลิปกินเนาะจ้านอนไปทาเข่าอยู่เข่าบ่ทันได้สุก คันสิอันให้พวกเจ้าถามที่ถาโดนไงเดี๋ยวเอาเฮ็ดคลิปใหม่แล้วกันเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าลำๆรวยๆฮักสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายจ้า